สวัสดีครับ มาเจาะลึกเรื่องราวกีฬาที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ และวันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนึ่งในทัวร์นาเมนต์ที่บอกเลยว่าร้อนแรงที่สุดของวงการกอล์ฟหญิง นั่นก็คือศึก Honda LPGA Thailand ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นครับ
คือหลังจากที่เปิดฤดูกาลกันไปแบบดุเดือดมากๆ เนี่ยคำถามใหญ่ที่แฟนกอล์ฟทั่วโลกอยากรู้ที่สุดในตอนนี้ก็คือ ใครกันละที่กำลังอยู่ในฟอร์มที่พีคที่สุด แล้วก็พร้อมที่จะไปคว้าแชมป์ที่สยามคันทรีคลับ สนามสุดคลาสสิกแห่งนี้ไปครอง
ทีนี้เพื่อที่จะหาคำตอบว่าใครมีภาษีดีที่สุดเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูผลงานในรายการล่าสุดที่เพิ่งจบไปครับ นั่นก็คือ Hilton Grand Vacations Tournament of Champions เพราะทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยมันเหมือนเป็นเข็มทิศสำคัญเลยนะ ที่จะชี้ทางให้เราพอจะเห็นภาพลางๆว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นที่พัทยา
แล้วเข็มทิศที่ว่าเนี่ยนะ โอ้โห มันชี้ตรงไปที่ผู้เล่นคนเดียวแบบชัดเจนมากๆเลยครับ คนที่กลับมาอยู่ในโหมดผู้ครองเกมอย่างสมบูรณ์แบบอีกครั้ง เธอคนนั้นก็คือเนลลี่คอร์ดานั่นเองครับ
คือชัยชนะล่าสุดของเธอเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่การคว้าแชมป์ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่การที่เธอระเบิดฟอร์มทำสกอร์ไปถึง 64 ในวันที่สภาพอากาศไม่ค่อยดีเนี่ย มันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าเธอแกร่งมากๆ โดยเฉพาะภายใต้ความกดดัน เรียกว่าตอนนี้กำลังอยู่ในฟอร์มที่มั่นใจสุดขีดเลยล่ะครับ
และแน่นอนครับ บทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญก็ออกมาเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เธอคืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของทุกคนในตอนนี้ คือด้วยส่วนผสมที่ลงตัวมากๆ ทั้งพละกำลังแล้วก็ความแม่นยำ มันทำให้คอร์ดากิโนเป็นคนที่ใครก็อยากจะเลี่ยงไม่อยากจะเจอที่สุดในสนามค่ะ
แต่เส้นทางสู่แชมป์ของคอด้าครั้งนี้ไม่ได้ง่ายแน่นอนครับ เพราะมีผู้ท้าชิงที่น่ากลัวที่สุดรออยู่ และคนคนนั้นก็คือความหวังของแฟนกอล์ฟชาวไทยทั้งประเทศ โปรจีนอาฒยา ฐิติกุล นักกอล์ฟมือหนึ่งของโลกคนปัจจุบันของเรานั่นเองครับ
ถึงแม้ว่าโปรจีนจะเริ่มต้นฤดูกาลด้วยอันดับ 7 ร่วมนะครับ แต่ถ้าเราไปดูสถิติลึกๆ เนี่ย จะเห็นว่าเรื่องการทำเบอร์ดี้ของเธอยังคงเฉียบขาด อยู่ในระดับท็อปของทัวร์เหมือนเดิม และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือทัวร์นาเมนต์นี้มีความหมายกับเธอเป็นพิเศษครับ มันคือแชมป์ที่เธออยากจะคว้ามาให้ได้มากที่สุดรายการหนึ่งเลย
แล้วก็ยังมีอีกปัจจัยเล็กๆ ที่น่าสนใจนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของพลังใจก็ได้ เพราะว่าสัปดาห์แข่งขันเนี่ย ดันไปตรงกับช่วงวันเกิดของเธอ ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พอดีเป๊ะ ซึ่งอะไรแบบนี้มันมักจะเป็นแรงผลักดันชั้นดี ที่ดึงพลังพิเศษออกมาได้เสมอเลยครับ เอาละครับ แต่ว่าเกมกอล์ฟระดับโลกเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ตัวเต็งสองคนแน่นอน ในขณะที่สปอตไลท์ส่วนใหญ่ส่องไปที่คอร่ากับโปรจีน เราต้องไม่ลืมเด็ดขาดว่าในสนามยังมีผู้เล่นอีกเพียบเลยที่ฝีมือจัดจ้าน แล้วก็พร้อมจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้ทุกเมื่อ เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีใครบ้าง
โอ้โห ดูรายชื่อสิครับ คือน่าสนใจมาก ๆ เลยนะ ความหลากหลายของผู้ท้าชิงเนี่ย มีตั้งแต่ระดับตำนานอย่างลีเดียโค ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำ มีเอมี่ยางที่เป็นเหมือนราชินีแห่งพัทยา คว้าแชมป์ที่นี่ไปแล้วถึง 4 สมัย ไม่ธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็ยังมีอดีตแชมป์อย่างโปรแพตตี้ประพังกร ที่บอกเองเลยว่าสนามนี้คือ safe zone ของเธอ คือแต่ละคนเนี่ยดีกรีแน่นปึกจริง ๆ แล้วสไลด์นี้มันโชว์ให้เห็นภาพการปะทะกันที่น่าดูมากๆเลยครับ ระหว่างเจ้าแม่สนามตัวจริงอย่างเอมี่ยัง ที่ประสบการณ์โชกโชน กับดาวรุ่งหน้าใหม่ที่กำลังมาแรงสุดๆ จากญี่ปุ่นอย่างมิยุยามาชิตะ ที่เล่นแบบไม่กลัวใคร แล้วก็พร้อมจะสร้างเรื่องน่าประหลาดใจได้ตลอดเวลา โอเค เมื่อมีตัวเต็ง มีตัวแปร มีม้ามืดเยอะขนาดนี้ แล้วอะไรล่ะครับ ที่จะเป็นปัจจัยตัดสินที่แท้จริง ว่าใครจะได้ชูถ้วยแชมป์ในวันสุดท้าย ปัจจัยแรกและสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของสกอร์ครับ ด้วยสภาพสนามที่ค่อนข้างจะเอื้อให้ทำเบอร์ดี้กันได้เยอะ หรือที่เรียกกันว่า birdie fest เนี่ย ผู้เชี่ยวชาญเลยคาดการณ์กันว่า คนที่จะเป็นแชมป์ได้ จะต้องทำสกอร์ให้ได้ต่ำกว่า 20 อันเดอร์พาร์ คือต้องยิงกันให้พรุนเลยทีเดียวครับ แล้วการจะไปให้ถึงสกอร์ระดับนั้นได้เนี่ย มันก็มีกุญแจสำคัญอยู่ 2 ดอกครับ ถึงแม้จะฟังดูเรียบง่าย แต่ทำในสนามจริงนี่คือยากมากๆ ข้อแรกคือเกมเหล็กต้องคมกริบ ต้องดุดันเพื่อสร้างโอกาสทำเบอร์ดี้ให้ตัวเองให้ได้มากที่สุด และข้อ 2 ก็คือการพัตต์ครับ ต้องคุมระยะบนกรีนให้เฉียบขาด เพราะกรีนที่นี่ขึ้นชื่อเลยว่าเร็วมาก แถมลายก็ซับซ้อนสุดๆ ดังนั้นเมื่อวิเคราะห์ทั้งหมดแล้วเนี่ย ภาพสุดท้ายของการลุ้นแชมป์ก็น่าจะเป็นการวัดกันหมัดต่อหมัดระหว่างฟอร์มที่กำลังร้อนแรงสุดๆ ของเนลลี่คอร์ดากับพลังใจและเสียงเชียร์ในบ้านของโปรจีน แต่ห้ามประมาทเอมี่ยาง ราชินีของสนามแห่งนี้เป็นอันขาดเลยนะครับ เพราะเธออาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่สุดที่คาดไม่ถึงก็ได้ ทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งคำถามที่น่าติดตามเอาไว้สำหรับสัปดาห์การแข่งขันที่กำลังจะมาถึงครับว่า สุดท้ายแล้ว ระหว่างพลังเกมบุกที่ดุดัน ความได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน หรือประสบการณ์ที่โชกโชนในสนามแห่งนี้ ปัจจัยไหนกันแน่ที่จะเป็นคำตอบสุดท้าย และส่งให้ผู้เล่นคนนั้นคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จ ต้องรอติดตามชมกันครับ